ได้เป็นอีกแล้วนะ
ได้เป็นอีกแล้ว
เริ่มเกมเลยดีกว่า
อืม
จะฆ่าดีไหมนะ
อืม
อยากฆ่าแต่ไม่อยาก งงดิ อยากฆ่าแต่ไม่อยาก เอาโหวตอีกแล้ว โหวตไว้ยังครับ โหวตไปก็ไม่มีใครรู้หรอก
ถ้าเป็นความคิดเห็น
เราชื่อล่องหนเลย เราสีเขียว
Yes ใคร
เราเข้ม
Yes ใคร
อะไรเย็ดอะไร สีแดง
เดี๋ยวมันมีซี่สอง
เดี๋ยวข้ามไปตอนโหวตเสร็จก่อนละกัน แต่โหวตกันอยู่
ขอคิดไปก่อนละกัน
ข้ามกัน
ไม่มีใครออก
skip เยอะมาก
รอด
impostor คือผม ฆ่าดีไหม เป็นไร หาเล็งก่อน วาร์ปมาเฉย ตัดตอน เรียบร้อยจบเกม หนีก่อนอะไรเดี๋ยวโดนฆ่า ฆ่าง่ายเหลือเกิน
ไป
มาแล้ว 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 มีเหยื่อฆ่าเลย วาร์ปมาห้องแอดมิน เรียบร้อย ตายไป เดินนะ ยังขึ้นไปไม่ได้ อันนี้ก็ขึ้นไปไม่ได้ มันยาก จะตุ้มไว้ทุกทางเลย เฮ้ย ยังไม่มีใครรู้ ยังไม่มีใครรู้ เอ้า มันเจอศพสีดำแล้วอะ
มันเจอศพสีดำแล้วทำไงดี
ใครโหวต สีแดงโหวต ข้ามไป skip เยอะกว่า ไม่มีใครสงสัยผมเลยอะเนียนจัด ไม่มีใครสู้ เรียบร้อย อันนึง
เรียบร้อย
ไม่ได้กินหรอก ชอบโหวตนี่ไม่ใช่หรอสีแดง มันมีแฮกเกอร์แน่เลยสีแดงสองตีมาไง
เรียบร้อยฮะ
มันต้องมีแฮกเกอร์ครับหนึ่งคน
เฮ้ย
สีน้ำเงิน ไม่ได้ ไม่เอา ข้ามไปเลย ไปห้องพยาบาล
คิดว่าใครวะเนี่ยทำไม
สีแดงโหวต
จะออกหนึ่งคน
มันมีสีแดงสองคน
ชนะเลยชนะ
สีแดง ไม่น่าคิดเราหรอก
ชนะแน่ๆออกไปหนึ่งคน
ข้ามไป อ้าวหายไปหนึ่งคนแล้ว
ถ้าเรามันโหวตเราชนะเลยนะเนี่ย
ทำยังไงดีวะเนี่ย
ทุกคนโหวตให้ใคร
อีกแค่คิวเดียวก็จะชนะแหละ แต่ถ้ามันโหวตผมแต่ มันไม่ได้โหวตผมอะทุกคน
เสมอ
ได้เวลาละ
รอให้มันเจอ
20 เร็วๆๆๆหลอกสีขาวดีกว่า สีขาวไปไหนอะโอ้ไปไหนอะมาดิ มาแล้ว มาแล้ว ลงไปหลอกมันข้างล่าง 7 8 6 5 4 3 2 1เรียบร้อยจบเกม โอ้ย easy บอย
ชนะเลย
ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลาก่อน